สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากเลยนะ บอกว่าเนี่ย คนที่เราแอบชอบอยู่ เขาคิดยังไงกับเราอ่ะ เขาชอบเรากลับหรือเปล่า เขาคิดยังไงนะ วันนี้เดี๋ยวแนนจะมาทำ pick a card ให้นะ ลองมาเดาดูซิว่าเขาคิดยังไงกับเรานะ คนที่เราแอบชอบอยู่เนี่ย เขามีใจให้เราหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะมาทำเป็นสามกองนะคะ แล้วก็ให้คุณคุณเลือกนะคะ ว่าชอบกองไหน แล้วก็ดูซิว่าไพ่เขาจะบอกอะไรเรานะคะ กองที่หนึ่งโอเค เพื่อนๆทำสมาธินะคะ แล้วก็เลือกไพ่ได้เลยค่ะ กองหนึ่ง กองสอง กองสาม ถ้าเพื่อนๆเลือกแล้ว กองที่หนึ่งนะคะ เขาคนนั้นที่เราแอบชอบ เขาคิดยังไงกับเราใช่ไหม ได้ไพ่ The Empress แล้วก็ Knight of Swords มองว่าเขาชอบคุณอะมองว่าเขาชอบคุณด้วย เขาอยากสานสัมพันธ์ อยากรู้จัก อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ อยากเจริญเติบโตงอกงามไปกับคุณนะ มองว่าเขาก็ชอบคุณนะ อาจจะเป็นหนุ่มธาตุไฟหรือเปล่า หนุ่มธาตุไฟ หนุ่มน้อยธาตุไฟนะ มาตกหลุมรัก สาวที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่างอย่างคุณนะ หรือสาวที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วมาตกหลุมรักหนุ่มน้อยของเรานะคะ มองว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ย เขาก็ชอบคุณเหมือนกันค่ะ โอเค กองที่สอง กองที่สองบอกว่า ก็แอบชอบเนาะ ได้สองคทาแล้วก็สิบทั่ว เอ่อ สิบเหรียญ ก็คุณแอบชอบอ่ะ คุณเข้าไปบอกเขาหรือยัง ไม่เอาแต่แอบนะ ยืนมองอยู่ไกลๆเนี่ย กองที่สองบอกว่าคุณยืนมองแอบชอบ <laughs> แอบมองเขาหลงรักเขา แต่คุณไม่เข้ามาทำความรู้จักกับเขาอ่ะ แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าคุณชอบเขาหรือเปล่านะคะ แนนบอก เอ่อ แนนมองว่าไพ่เขาบอกว่าให้คุณน่ะเข้ามาบอกเขาว่าคุณชอบเขาแล้วคุณจะได้คำตอบที่ว่า อ๋อ เราก็ชอบคุณเหมือนกัน งั้นก็มาสานสัมพันธ์กันอย่างนี้เนาะ โอเค กองที่สาม ได้ไพ่ The Fool The Lover ไพ่กองที่สามบอกว่า The Fool แล้วก็ The Lover นะ ความสดใสร่าเริง คือคุณเป็นคนโดดเด่นมากเลย ความสดใส ความร่าเริง เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ The Lover ถามว่าเขารักไหม ชอบไหม ชอบสิ ได้ไพ่ The Lover คือต่างคนก็ต่างชอบกันอ่ะ คุณชอบเขา เขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะ มองว่าเป็น เป็นคนที่แบบเจอกันแล้วชอบเลย เห็นหน้าแล้วเออชอบ เขาสวย เขามีเสน่ห์อ่ะ เขามีเสน่ห์ทั้งผู้หญิงผู้ชายน่ะ มีเสน่ห์ ดึงดูดซึ่งกันและกัน มองว่าชอบนะ คนนี้ก็ชอบ ก็ชอบ สรุปแล้วไพ่ทั้งสามกองดีหมดเลย ดีหมดเลย ดีใจมากที่ทุกคนสมหวังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะ รักใครชอบใคร แล้วก็เข้าไปบอกเขาไม่ต้องแอบนะคะ ก็คือถ้าเราบอกเขาไปแล้วว่าเรามีใจให้เขา แล้วอนาคตคำตอบออกมาจะว่ายังไงนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องมายอมรับมันให้ได้ว่าเขาไม่ได้มีใจให้เราแต่ว่ามันก็ มันไม่ใช่ความผิดของเราค่ะ ที่เราชอบเขาแล้วก็เขาปฏิเสธเราไปอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนรักตัวเองนะคะ ไม่ต้องมองตัวเองด้อยค่านะ เพราะว่าทุกคนมีค่าหมดเลยค่ะ เขาแค่ไม่ได้มาเกิดมาคู่ควรกับเราแค่นั้นเองนะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ